อยากเห็นพี่พุทธหัวสีม่วงแบบอีโมจิ ต้องรอน้องชายอ่ะให้น้องชายมาย้อมให้
Hello. You thought me vulnerable.
ผมฝึกยิง Doom จนผมเล่น Doom เป็นแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าพุทธจะกลายเป็นสตรีมเมอร์ที่เล่นตำแหน่ง3ตำแหน่งแล้วนะ <laughs> พุทธจะไม่เล่นแค่ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งแล้วพุทธจะเล่นทุกตำแหน่งให้ขึ้น rank top 500หมดเลย มีคนชอบถามว่าไม่เอา top 500 tank เหรอเนี่ย ซีซั่นเนี้ยแหละจะเอาทุกตำแหน่งเลย เดี๋ยวลองเข้าสุดดู fight นี้เพราะว่า ulti Doom รีเลือดตัวเองแล้ว ไม่ติดเมาก้าแล้วหรอเมาก้ารอเล่นตอนเข้า rank สองสัปดาห์ ชอบไหม Doom สายเนี่ยแบบไม่เน้นแบกแต่เน้น movement แทนก็คือป่วน เป็นสายแบบป่วนอ่ะ คือพุทธชอบ Doom สไตล์นี้มากกว่า ถามว่า Doom สไตล์นี้พุทธได้มาจากใคร GetQuakedOn GetQuakedOn จะเล่น Doom แบบนี้ จะไม่เหมือนกับซีบ้า ซีบ้าจะเป็นอีก feel หนึ่ง
Open your eyes.
เอา อานาเลือดเหลือหนึ่งเลยเมื่อกี้
Seismic slam. Wait for it.
Ulti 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 อ๋อหลับ เอาใหม่ อยากทำสีผมบ้าง แล้วก็คิดว่าถ้าไปร้านจะต้องเสียเท่าไหร่กันนะด้วยความที่เป็นคนผมยาวหรือเปล่า ถ้าเป็นคนผมยาวก็คือเสียหลายพันเลยอะ น่ากลัวมาก การทำสีครั้งหนึ่ง
Wise decision. Meteor strike. I am on the objective. Report here now. This is your warning. Never hello.
First round. One. Score 1-0.
You were truly fearsome in your prime.
มีเทคนิคการ aim แบบ with movement ไหม โฟกัสในการควบคุมด้วย movement ก่อน แล้วค่อยลากเมาส์ เพิ่มเข้าไป Hello Jubo Long time no see. Are you still playing this game? Oh Jubo Bully Park. No, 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 no. I'm not bullying Park. <laughs> I'm practicing tank.
Hello there. Wait for it.
The objective is now
Ready for a knockout? Pathetic. Enemy here. Greeting. Dodge this. My ultimate is charging.
ไม่ได้ไม่ได้เสีย skill เยอะครับเยอะไป วันนี้เล่น Doom แล้วบริหารเลือดดีจัง ไม่รู้รู้สึกไปเองหรือเปล่า
You are a disgrace. Meteor strike. This is your warning.
อุ๊ยอุ๊ยตายแล้วเนี่ย ไม่ตายฮะ
Hey there.
สวัสดีเบนซ์ซีอูครับ สวัสดีครับ No more playing already long time stop I playing CS2 now อ๋อ I see
Heal me.
โอ้โอ
The odds are against
อ้ายพลาดไม่น่าโดน sleep เลย I miss your Genji <laughs> I stop being DPS already อ่ะ You know what I am main support now. <laughs>
Regret is for the weak. I feel invincible. Hello. Hello there.
I miss your Sombra. เย้ ตอนนี้เราสร้างพื้นที่หนักมากเลย ว้าว คลิป Doom ในรอบหลายเดือนเลยนะเนี่ย